สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องNAKORNDAN CHANNEL นะฮะ ผมดีใจมากๆที่ท่านเข้ามาชมรีวิวคลิปนี้ของผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ โอ้โหถึงอีกแล้วครับฤดูการเตรียมดินปลูกอ้อยนะครับวันนี้นะฮะเรามา ชมการ ไถ ไถฮุดนะครับหรือว่าไถพรวน นะฮะ รอปลูกอ้อยกันแล้วกันอันนี้น่าจะรอบที่2นะครับอันนี้ก็ใช้พาน6เลยนะฮะ ใบ26นะครับ ก็ใช้งานด้วย แทรกเตอร์ M8540 นะฮะ อันนี้ก็ ในที่ประมาณ8ไร่ครับ ก็เสร็จไปแล้วประมาณ5ไร่6ไร่นะครับประมาณ3ไร่4ไร่นี่นะฮะ อันนี้ก็ <coughs> จูนมาใหม่นะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับอันนี้ก็ พูดว่าพรีวิวรีวิวก็แล้วกันนะฮะว่า แต่ก่อนนะครับแรงบิด แรงเร่งอัตราเร่งนะ ไม่ได้เลยนะครับ M8540 อันนี้ก็ ต้องจูนนะครับ จูนปั๊มเพิ่มนะครับ แล้วก็ ปั๊มน้ำมันนั่นแหละฮะ ก็โอเคครับก็พอได้นะครับ สบายๆแล้วครับไถผ่าน6นะ แต่ว่าเหลือใส่สปริง กาวนานะฮะ ก็อันนี้ก็แรงได้นะครับเกียร์2นะครับไฮ2นี้ได้เลยนะครับ กระต่าย2นะได้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น M8540 ตัวเดิมฮะ มาดูการทำงานแบบ ไปสบายๆครับ ผานอันนี้ก็จะเป็นผานของรถ105นะฮะ มา อันนี้ก็ไม่กล้าเสี่ยงครับเว้นไว้ฮะ กลัวหล่มกันแล้วกันนะครับ มา นานๆนะครับลงคลิปนะครับ ก็ ภารกิจนะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งฮะ โชเฟอร์นี่เห็น นะครับ ผานนะครับจะเลยล้อมานะครับโอ้โหสับเกียร์2เลยนะฮะ อันนี้ผานจะเลยล้อมาประมาณ1ผานนะครับ โอ้โหอันนี้ ขออภัยด้วยครับ ย้อนแสงนะครับดูครับข้อเสีย ถ้าเกียร์2นะครับก็จะเป็น ผลงานประมาณนี้ครับ <laughs> เลยไปเลยนะครับนี่ฮะ เป็นลอนเป็นลอนนะฮะ เนี่ย นะผลเสียในการที่วิ่งเร็วเกียร์สองได้นะครับ วิ่งได้ครับ แต่ว่าใช้งานจริงก็เกียร์หนึ่งครับ เพราะว่าผลงานก็จะออกมาดีนะฮะ งวดที่สองครับ ไถอีกสักสองรอบก็จะปลูกอ้อยได้แล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้ ความแรงนี่ตอนนี้เนี่ย โอ้ถือว่าโอเคครับ แรงเรือๆนะฮะ เพราะว่าจูนปั๊มมาใหม่นะครับ ผมก็ไม่ได้รีวิวสักเท่าไหร่นะฮะ การจูนปั๊มนะครับ ก็ อาจารย์ยูครับ ก็ค้นหาใน YouTube เหมือนกันนะฮะ จูนปอกจูนปั๊มนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ไปรีวิวแต่อย่างใดนะครับ มาดูการทำงานถือว่าโอเคนะ แรงเยอะนะฮะแรงเหลือๆนะ อันนี้ก็กะว่าจะใส่สปริงนะครับ9 วัตต์นะครับ <coughs> โอเค ขออภัยในการย้อนแสงนะครับ ก็ เหลือแค่นี้ครับพื้นที่แล้วอันโน้นก็ อีกสักงานนะครับ ย่าย่า ขันมันไกลเนี่ย จังน้อยแล้วก็กลับไปนาพุ่นสาดลงมา เก็บนาให้มันเหมือดนะ ว่ายังไงคือเฮาบ่ได้ไปแล่นรถหลายรอบเฮาวนไปวนมาได้ ภายในสองงานเนี่ย เกียร์สองนะครับเอามา ไปฮะ มานี้ฮะ ขี้เมาก็ ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าผานเราเนี่ยมันเป็นของผาน105นะ ที่ซื้อมานะครับ โอ้โห ความยาวนี่ เกินล้อนะครับ เร็ว นะครับในการ ไถนะฮะ ว่าอะไรครับกินเยอะนะครับ กิน เยอะกว่าผานปกติ ความห่างประมาณ 13.5 นิ้วนะครับ ก็6ผานนะฮะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เหลืองานเล็กๆนะครับไม่เยอะ โอเค รีวิวเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะฮะ ก็จะไปเปลี่ยนโซเฟอร์สักหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งมา ดูหน้างาน โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ รีวิวรีแลก เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาต ลาพี่น้องจากที่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้กลับมาสวัสดีครับ